สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ซุ้มเรื่องเล่าบายจุตินะคะ อี พี นี้จุกับพี่นิอยู่ที่วัดกระซ้ายค่ะ วัดกระซ้ายจะอยู่นอกเกาะเมือง ตั้งอยู่ที่หมู่สิบ ตำบลบ้านป้อม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วัดแห่งนี้เล่าลือกันว่าเฮี้ยนแล้วก็ผีดุ เพราะมีเรื่องเล่าว่ามีคนเอาของจากวัดนี้ไปนะคะ แล้วก็ต้องนำมาคืน แล้วคนที่มาขุดกรุจากวัดแห่งนี้ก็มักจะมีอันเป็นไปค่ะขณะเดียวกันในระยะสิบกว่าปีที่ผ่านมานี้ บริเวณแห่งนี้ถือว่าเป็นวัดร้างที่มีสถิติการจบชีวิตก่อนเวลาอันควรมากกว่าสิบรายแล้วนะคะ สำหรับวัดกระซ้ายค่ะ บางคนก็จะเรียกวัดกระชาย บางคนก็จะเรียกวัดเจ้าชาย ส่วนรูปแบบของศิลปกรรมนั้นนะคะ สันนิษฐานว่าเป็นวัดที่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นค่ะ ลักษณะเจดีย์ก็จะเป็นทรงระฆังกลมอยู่บนบัลลังก์แปดเหลี่ยม ก่ออิฐไม่สอปูน รูปแบบก็จะคล้ายกับเจดีย์ที่วัดจงกรมวัดนางคำนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีการกล่าวถึงวัดนี้ ในหนังสือคำให้การขุนหลวงหาวัดค่ะ เกี่ยวกับการประหารพระศรีสินซึ่งเป็นพระราชนัดดาของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ สรุปใจความว่าพระศรีสินนะคะ ชันษาได้สิบห้าปีก็คิดกบฏถึงสองครั้ง พระนารายณ์จึงสั่งให้ลงโทษโดยการนำพระศรีสินมัด แล้วก็ใส่ลงไปในขันสาคร ห่อด้วยผ้าแดงแล้วเอาไปฝังที่วัดกระซ้าย เป็นการฝังทั้งเป็นนะคะ หลายคนจึงเรียกวัดนี้ว่าวัดเจ้าชายค่ะ นอกจากนี้ในช่วงสงครามคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองนะคะ พม่าก็ได้ใช้วัดกระซ้ายเป็นที่ตั้งทัพ หลักฐานที่เหลืออยู่ก็คือกำแพงแก้วที่ถูกก่อเพิ่มให้หนาขึ้นนะคะ เหมือนเป็นป้อมค่ายทหาร และถึงแม้ว่าจะไม่มีการกล่าวถึงประวัติของการสร้างวัดแห่งนี้ แต่เรื่องราวที่ถูกพูดถึงในคำให้การของขุนหลวงหาวัด ก็สร้างความหดหู่ใจให้ไม่น้อยนะคะ ยิ่งมาถึงเรื่องคนขโมยกรุเจอดี และเรื่องราวของผู้คนที่มาจบชีวิตที่นี่ ก็ยิ่งทำให้สถานที่แห่งนี้น่ากลัวขึ้นไปอีก อย่างไรก็ตามนะคะ ปัจจุบันนี้วัดกระซ้ายที่มีพลังร้ายจากการร่ำลือของผู้คนก็เหมือนกับได้มีสิ่งดีๆ มีพลังบวกเพิ่มขึ้น มีผู้คนนิยมมาขอพรแล้วได้พรตามที่หวัง ความเฮี้ยนความดุของที่นี่ได้กลายเป็นความหวังของใครหลายๆคนไปแล้วนะคะ เป็นพลังบวกที่ทุกคนสามารถมาสัมผัสได้ค่ะ จุกับพี่นิได้มาที่นี่ก็สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของวัดนี้ แล้วก็มีเรื่องราวอีกมากมายที่จุกับพี่นิอยากเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่วัด
กระชาย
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 ก็กรมศิลปากรเขาระบุที่ป้ายว่า
เป็นอย่างนี้
เอ่อ มี เอ่ยถึงกล่าวถึงในสมัย สมเด็จพระนารายณ์
พระนารายณ์
แต่เขาระบุช่วงว่าเป็นสมัยปลายอยุธยา แต่สำหรับจุจูมองว่าพระนารายณ์เป็นช่วงกลาง แต่แต่ว่าแต่ละแต่ละนักวิชาการก็จะระบุช่วงเวลาไม่เหมือนกัน บางทีเขาจะมองว่าช่วงพระนเรศวรเป็นช่วงกลาง อะไรเงี้ย ช่วงสมเด็จพระนารายณ์ก็จะมีการฆ่ากบฏที่ชื่อพระศรีสิน เขาก็ระบุว่าจะมาฝังที่นี่ มาฝังพระศรีสินที่นี่ แต่ว่าในเจดีย์ทรงที่เราเห็นอยู่เนี่ย จะเป็นที่นิยมในสมัยต้นกรุงศรีอยุธยา เพราะฉะนั้นจุมองว่า คือจุยังไม่ได้อ่านประวัติวัดแต่จุมองว่ามันเป็นการเป็นวัดที่มีมาตั้งแต่ต้นกรุงศรีเหตุที่วัดนี้มีชื่อเสียงขึ้นมาหรือว่าได้เป็นที่รู้จักกันขึ้นมา
เออเออ สมัยต้นกรุง ค่ะ
ก็เพราะว่า
อืม
วัดแห่งเนี้ย เอ่อมีคนคิดสั้น
อื
มีคนคิดสั้นมาอยู่มาที่เนี่ยเยอะแล้วก็ต่อเนื่องกันทำให้วัดเนี้ยมันมีอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า
ม อืม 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 อ๋อคนก็จะพูดถึงว่าเอ๊ะมีอาถรรพ์หรือยังไงอืม
ใช่ใช่แล้วจุก็เคยเคยอ่านบทความหรือเคยอ่าน
ค่ะ
เอกสารของอาจารย์ อาจารย์ต๋อย
อืม
อาจารย์ปฏิพัฒน์
ค่ะ
ก็ท่านก็เคยมาขุดค้น เอ่อมาเขาเรียกมาขุดค้นทางโบราณคดีที่นี่เคยมาบูรณะที่นี่ท่านก็บอกว่า
อืม ค่ะ
เอ่อเคยเห็น สิ่งที่เหนือธรรมชาติเคยเห็นคนที่มาขุดกรุแล้วมาไหว้บกที่นี่แต่ก่อนมันจะมีช่องเข้าไป
อืม อืม ค่ะ
มันอาจจะเป็นตำนานที่คนที่นี่เชื่อว่าปู่สมเฝ้าทรัพย์ก็คือมีคนเฝ้าสมบัติอยู่ที่นี่
อืม อ๋อ อ๋อถึงเนาะถึงถึงถึง
ค่ะ ก็ก็เป็นเหตุให้ที่นี่มีความเฮี้ยน
อืม
ก็คือ
เป็นที่กล่าวถึง
ใช่คนมาเอาสมบัติไม่ได้คนมา
อืม
มาทำอะไรไม่ได้กับที่นี่
อืมอืม
แต่มันก็ขัดแย้งกับว่าถ้ามีปู่โสมเฝ้าทรัพย์ทำไมมันจะมีคนที่มาคิดสั้น อย่างต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นตัวตายตัวแทนหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นเป็นปัจจตัง
อืมอืม อืม อืม
เอ่อแล้วทีนี้เนี่ยด้วยความที่วัดเนี่ยมันอยู่ห่างไกล แล้ว เอ่อมัน มันเป็นวัดที่บางคนเชื่อว่าเป็นวัดเจ้าชาย
เจ้าชาย
กระชายเนี่ยมาจากวัดเจ้าชาย
อ๋ออ๋อ มาจากเจ้าชาย
เจ้าชายก็อาจจะเป็น
หมายถึงองค์ไหนอย่างไรไหม
อาจจะจู่มองว่าอาจจะเป็น เจ้าศรีสิน
อ๋อ
ก็
เจ้าศรีสินที่ที่ว่าที่ว่าที่ว่ามาทำ
เจ้าชาย ใช่ใช่อาจจะเป็นเจ้าชายแล้วก็ช่วงที่ฝังฝังศพอ่ะ
อืม อ่า
อาจจะมีการฝังเงินทองของมีค่าแล้วก็
อ๋อ อ๋อไปกับอ๋อ
อืมแล้วก็
ค่ะไปกับ
อาจจะมีการ คือคือการกบฏอ่ะมันไม่ได้มีทำกันคนเดียวอ่ะมันอาจจะมีกลุ่มมีอะไรเงี้ย
อืมหลายคนเนาะกลุ่มบุคคล
ก็อาจจะมีบริวารที่อยู่ อาจจะมีบริวารที่อยู่แล้วก็อาจจะมีข้าราชบริพารที่แบบ
อืม ที่เป็นจงรักภักดีกับเจ้า
จงรักภักดี
กับเจ้าองค์นี้อย่างเงี้ยเนาะอืม
ซึ่ง ค่ะซึ่งอาจจะปวารณาตัวหรืออุทิศตัวเพื่อจะเฝ้าสมบัติให้ท่านก็ได้
อืม
คือแบบมันมองได้หลายอย่างมันมันมันมโนไปได้หลายอย่างตามใสๆของเรา
อ่าอ่า อืม ค่ะ
อืมแต่ก็ จุคิดว่าท่านที่เฝ้าสมบัติ
ค่ะ
ตรงเนี้ยที่ หลายๆคนเรียกว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนี่ยอาจจะต้องการบารมีหรือว่าอาจจะมาเสริมบารมี
ค่ะ อืม
อาจจะต้องการบุญบารมี
ค่ะ
แล้วก็ ท่านก็ทำโดยการช่วยเหลือคนที่มาไหว้ไหว้ท่านขอพรท่าน
อืม อืมขอพรท่านอะไรเงี้ยนะ
ให้ให้ลาภผล
อ่าให้ได้สมหวังดังใจ
ใช่ก็เลยมีคนนับหน้าถือตาอ่าไม่ใช่
ค่ะ เออ มันมีคนมีคนศรัทธาเลยมีชื่อเสียงเนาะเออ
มี มีคนศรัทธา ทำให้ท่านมีความมีมีคนศรัทธามากขึ้น
ค่ะ อืม
มันก็จะ
เสริมพลเสริมพลังอย่างเงี้ยค่ะเป็นการเสริมบารมีท่านอืม
นำ ใช่เสริมบารมีท่าน มีคนกราบไหว้บูชาก็จะเป็นการเพิ่มบารมีให้ท่าน
อืมอืม ค่ะ
แล้วก็มันก็จะทำให้วัดเนี่ยวัดร้างเนี่ยเป็นที่รู้จัก
ค่ะ
เป็นที่กล่าวกล่าวถึง
ค่ะ
แล้วก็มีการอุทิศบุญ อะไรให้มากขึ้น
อืม
ก็มันก็จะได้ทั้งคนที่ได้รับผลตอบแทนไป แล้วก็ดวงจิตที่ เอ่อเขามาคิดสั้นอยู่แถวๆนี้เขาก็จะได้รับ
ค่ะค่ะ
บุญบารมีไปด้วย
อืม
ต้องต้องบอกว่าดวงจิตที่ ที่คิดสั้น
ค่ะ
ซึ่งยังไม่ถึงอายุขัยของเขาเขาต้องวงเวียนแล้วก็เขาก็จะทำทำซ้ำๆซากๆถือว่ามันเป็นกรรมหนักในการทำร้ายสังขารของตัวเอง
อืม คือคำว่าวงเวียนวนเวียนก็คือดวงจิต
ดวงจิตดวง
เขาก็ยังวงเวียนอยู่ตรงนี้
วนเวียนอยู่วนเวียนอยู่
อืม
เอ่อจุไม่เชื่อเรื่องของการเป็นตัวตายตัวแทน สมมุติว่า มีคนคิดสั้น
คนที่หนึ่งสมมติสมมติกอไก่
คนที่หนึ่ง คนที่หนึ่ง
กอไก่ไป
คนที่สองมา
แล้วคนที่หนึ่งจะจะหายไปเกิดหรืออะไรเลยไม่ใช่
จุ
ไม่ได้แทนกันอย่างนั้นในในความคิดที่น้องจุว่าอย่างนั้นคือไม่ใช่แทนอย่างนั้น
ในความคิดจุจุ ใช่ไม่ได้ไม่ได้เชื่อ
อืม อืม
ไม่ได้ไม่ได้เชื่อแบบนั้น เพราะว่า
อ่าค่ะ
การกรรมใครกรรมมันอ่ะ
อืม เนาะ
เขาอาจจะคิด มันไม่สามารถที่คนคนหนึ่งอ่ะถ้าไม่มีกรรมผูกร่วมกันเนี่ยมันจะไปชักชวนกันมาแบบ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่น่าจะเป็นไปได้
เหตุเหตุหนึ่งก็คือ เรามองเห็นว่าที่เนี่ยทำไมเขามามาคิดสั้นที่ได้เออหนึ่งมันเปลี่ยวมันไม่มีคน
อืมถ้าเกิด
อาจจะมีความเชื่อในเรื่องของ อยากจะมาเป็นบริวารที่นี่อาจจะ
หรือเปล่าอืม
คือมันคิดได้หลายอย่าง
อ่าว่าคนที่มาเขาเขาประสงค์ยังไงเขาตั้งใจอย่างไรอย่างเงี้ย
เออแล้วจุจุเรียนโหราศาสตร์มาด้วยเรียนโหราศาสตร์มาด้วยแล้วก็เรียนเอ่อเรียนธรรมะมาด้วย
อืม อืม
เอ่อจุ ในเรื่องของเวลาที่จุดูดูโหราศาสตร์เนี่ยมันจะมีคนที่เป็นโรคซึมเศร้า
ค่ะ
เป็นเป็นจิตจิตที่ตกมาหรือว่า
อืม
คนที่โดนโดนทักทักมาว่า คุณถึงฆาตเลยนะซึ่งซึ่งปกติหมอดูเขาจะไม่พูดเรื่องนี้แต่อาจจะไปเจอคนที่อาจจะ
อืม ไม่พูดอย่างนี้อืม สไตล์หมอดูก็เป็นอย่างนั้นอ่า
สไตล์หมอดูอีกอีกแบบหนึ่งซึ่งเขาซึ่งเขาบอกมาจิตตกแล้วมาหาจูจูจูจะพูดทุกครั้งว่าทุกอย่างมันมีทางออกในเรื่องของ
อ่าอ่า
ทุกอย่างเป็นเรื่องของกรรม
อืม
ถ้าคุณทำกรรมดีทำอะไรเนี่ยเขาก็คุณก็อาจจะใช้ชีวิตต่อไปได้นะ
อืม อืม
คือไม่ไม่ได้ไปทวงว่าไอ้หมอดูคนนี้มันมันไม่ดีแต่ว่า
อ่า เราไปกล่าวถึงบุคคลที่สามอ่า
ใช่ แต่แต่จุจะรู้สภาวะจิตของคนที่
คิดสั้นอืม
คิดสั้น มันมีมันมันคิดไม่ได้อย่างที่เราปกคนปกติคิดนะมันคิดมันคิดไปแต่เรื่องที่แบบว่า
อ่า อืม ภาพลบหมด
เป็นภาพลบแล้วมันก็จะมีความรู้สึกถึง
อืม
โลกหลังความตายมันน่าจะ
มันน่าจะดีกว่านี้
จะดีกว่านี้น่าจะดีกว่านี้แล้ว
อ๋อจะดีกว่าที่เป็นอยู่อืม
ถ้าเขามีความเชื่อว่าสถานที่นั้นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นสถานที่ที่เขาสามารถรอดพ้น
อืม อืม
ไปได้และเขาไปอยู่ตรงนั้นเขาอาจจะมีความสุข
อืม อืมอืม
จุเลยมองว่าสถานที่นี้มันอาจจะเป็นสถานที่ที่คนที่คิดสั้นอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้
อืม เนาะ
มันเลยแบบมีความต่อเนื่องกันมาเพราะว่าจุไม่เชื่อเรื่องตัวตายตัวแทน
อืม อืม
แล้วเวลาคนที่จิตตกมาเนี่ย
ค่ะ
มาหาจุ มีมีหลายคนที่ที่แบบ ไม่อยากอยู่แล้วไม่อยากอะไรแบบก็
อืม
คนที่ดูโหราศาสตร์หรือคนที่พยากรณ์ชีวิตจะต้องหาทางออกให้เขาหรือว่าอย่างน้อยๆอ่ะ
อืม ให้พลังบวก
ให้พลังบวกอย่างหรือว่าดูดวงไม่ได้ดูดวงไม่เป็นแต่ว่ารับฟังเขาก็ยังดี
อืม อืม อืม
รับฟังเขาแล้วก็บอกบอกเขาในสิ่งที่ที่เป็นกำลังใจให้เขาอ่ะ
อืม
อืมว่าว่าแต่บางทีอ่ะถ้าเขาหลุดไปแล้วอ่ะบางทีก็พูด
เนาะ พูดไงมันก็ดึงเข้ามาไม่ได้ อย่างงี้ใช่ไหม?
พูดยากมันพูดยากมันมันอยู่ที่จิตที่จะเข้มแข็งของเขา
อื ม ๆๆ อืม
จิตที่จะเข้มแข็งของเขา
อืม
อ่าอย่างทัวร์ใสๆของเรามาวันนี้มาที่วัดกระชายเนี่ยวัดกระชายวัดเจ้าชายที่เขาคิดคาดว่าเป็นวัดเจ้าชายเนี่ยจูเห็นเห็นการบวงสรวงเห็นคนที่นั่งสมาธิเห็นคนที่มาขอโชคลาภ
ค่ะ อา อืม มากราบไหว้มากราบไหว้กัน อืม
ได้แล้วก็ตอบแทน
อืม ค่ะ
ตอบแทนก็อนุโมทนากับกับสิ่งที่เขาทำเพราะว่าการนั่งสมาธิการแผ่เมตตามันก็จะทำให้ดวงจิตที่อยู่รอบๆบริเวณเนี้ยได้รับผลบุญ
อา อืม ก็ได้รับผลบุญไปด้วย
ได้รับผลบุญกับเขา
อืม
รอบๆนี้มีพลังก่อนหน้านี้จุมาที่เนี้ยนานแล้วล่ะนานนานแล้วมันมีพลังลบมากกว่านี้
อืม อืม
แต่ที่เนี้ยมันเหมือนกับมันโล่งขึ้น
อืมมันดูโปร่งขึ้น
มันโปร่ง มันโปร่งขึ้นมันโปร่งขึ้นแล้วมันดูถึงความเป็นเป็นพลังบวกมากขึ้น
อืม อืม อาจจะด้วยที่คนเข้ามากราบไหว้กันเนาะ ความศรัทธาของคน
ใช่ใช่กลิ่นธูป
อืม
ถ้าถ้าใครอันนี้เป็นเป็นความต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมว่ากลิ่นธูปเนี่ยบางทีมันมันทำให้เรามีพลังบวกมากขึ้นนะมันเป็นมันเป็นเรื่องของความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ความศรัทธามันทำให้เรามีพลังบวกมากขึ้นว่า
อืม อืม อืมๆ อืม
อย่างน้อยๆเรามาขอพรเนี่ย
ค่ะ
มันมันมันน้อม
มันเสริมกำลังใจเราเนาะเออ
มันเสริมกำลังใจว่า
อืมๆ
เรามีความหวังในสิ่งที่เราคาดหวังในสิ่งที่เราสิ้นหวังเราเรามาขอเนี่ยอย่างน้อยๆก็
ค่ะ อืม เนาะ เนาะ
คาดหวังว่าจะให้
ดีขึ้นหรือได้รับตามนั้น
ดีขึ้น
อืม
ใช่
อืม
ในอนาคตอ่ะถือว่ามันมันมันน่าจะไม่มีแล้วคนที่จะมาคิดสั้นที่นี่
อืม
เพราะเดินไปรอบๆเนี่ยจุก็ก็รู้สึกถึงไม่ไม่ได้รู้สึกถึงพลังลบ
ก็ อืม
ไม่ได้รู้สึกเอ่อ
มันมีความหม่นหมองหรืออะไร ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น
ใช่ไม่ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น
อาๆ อืม
มันมันมีความรู้สึกถึงเออพลัง
ดีนะอืม
ดีดี หลายๆวัดเนี่ยมันรอบรอบเกาะเนี่ย
ค่ะ
ตั้งเป็นตั้งเป็นค่ายทหารเพื่อจะต่
อืม
อพม่าเนี่ย
อา
มาทำมาทำ
อืม
เมื่อเป็นค่ายทหารเนี่ยมันจะต้องมีคนล้มตาย
เป็นธรรมดา
มีคนบาดเจ็บล้มตาย
อืม อืม
ดวงจิตอยู่ตรงนี้เยอะ
อืม
อยู่ตรงนี้เยอะพูดถึงเรื่องของความเชื่อคนที่มามามาจบชีวิตที่นี่
ค่ะ
มาคิดสั้นที่เนี่ยก็อาจจะเป็นการ เขาเรียกอะไรเป็นเป็นกรรมต่อกันก็ได้
อืม
ถ้าจะคิดอีกแม่
คำว่ากรรมต่อกันนี่คือ
คือ เจ็ดคนใช่ไหม
อา
แต่ละคนเนี่ยอาจจะเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
อาจจะเป็นโรคอาจจะเป็นกรรมที่ผูกกันเพราะว่าคนคนที่ตายที่เนี่ยเยอะ
อืม อืม อ๋อ
เพราะเป็นค่ายทหาร
อ๋อ เป็นกรรมที่ผูกกันกับคนเก่าก่อนที่ตาย เสียชีวิตที่นี่ อย่างเงี้ยนะคะผูกพันกัน
ใช่ใช่มันก็จะมีมันมีหลายอย่างมันมีหลายอย่างเจ็ดคนเนี่ยมันมันไม่ใช่ชะตากรรมเดียวกันที่แบบชักชวนกันมา
ค่ะ อา อืม
ชักชวนกันมา
อาจจะเป็นเหตุใครเหตุมัน ว่างั้นเถอะ
เหตุใครเหตุมันแต่จำเพาะเจาะจงมาอยู่ที่นี่มันมันมีหลายอย่างมาก
อืม อือ ๆ
มันมีหลายอย่างมาก เอ่อ สิ่งที่สำคัญสำหรับการมีชีวิตอยู่ก็คือ ก็ต้องใช้ชีวิต ที่อยู่เนี่ยให้มีความสุขเราไม่รู้ว่าจะเราจะตายวันไหนไง
อืมใช่
มันต้องก็ก็ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขแล้วก็ให้มีค่า
อืม
เอ่อทุกอย่างปรับเปลี่ยนได้เสมอเหมือนกับวัดวัดกระชายที่มันแต่ก่อนที่มาเนี่ยมันมีพลังลบเยอะ
อืม
วันนี้มันยังมีพลังบวกเพิ่มขึ้นอืมมันยังมีพลังบวกได้เลยอะ
ได้เลยอืม อืม
แล้วก็ มันมีความเชื่อที่เปลี่ยนแปลงไปจากที่โอ้โหวัด
อืม น่ากลัว อะไรเงี้ยเนาะ
อาถรรพ์
อา
อาถรรพ์
สารพัด
ผีดุ
อืม
ตอนนี้ก็ยังดุอยู่นะถ้ามากลางคืน
อืม แต่ว่าก็จะมีอีกมุมหนึ่งเนาะ
แต่ว่ามันจะมีความเชื่อมันจะมีความเชื่อว่าเอ้ยมันมีปู่โสมเฝ้าทรัพย์พอบอกว่าปู่โสม
อา อาเนาะ
ปู่โสมเนี่ยมันดูเหมือนกับ ใจดี
เนาะ เป็นผู้ใหญ่ที่คุ้มครองดูแลเราได้ อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่มันยังเปลี่ยนแปลงไปได้เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีความเศร้าหมองหรือโศกเศร้าอะไรที่แบบมารวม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 กลุ่มอยู่ตรงนี้
อืม อืม อือ ๆ
ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปได้ไม่ว่าคุณจะแบบตกต่ำขนาดไหนเนี่ยมันก็ต้องมีโอกาสที่จะฟื้นคืนขึ้นมา
อืม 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 ค่ะ อืม
จุดูโหราศาสตร์เนี่ย
ไม่ดี
มันก็บำบัดตัวจุด้วยว่าชีวิตคนเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกัน
อืม อืม
มันไม่ได้เหมือนกันก็แก้ปัญหาทุกคนมีแนวทางของตัวเอง
ค่ะ แต่ปัญหาทุกอย่างค่อย ๆ แก้กันไปเราเนาะ
คือวัดกระชายเนี่ย จุดเด่นของวัดกระชายอ่ะนอกจากปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่เขามา
อืม
เอ้ยมาขอโชคลาภมาอะไรเงี้ยจุว่ามันมันเป็นมันเป็นวัดที่
อา
มันเป็นวัดที่สอนใจเราได้อะ
อืม
ว่า วันหนึ่งชีวิตจะต้องเปลี่ยนแปลงไปเหมือนวัดแห่งเนี้ยมันก็มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีที่ดีแบบจุเข้ามาแล้วจุตกใจนะ
อืม อืม ที่ดี อืม อืม
ว่าโอ้ย
โอ้โฮมันเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยหรือ อย่างงี้นะ
มันมีการบวงสรวงกันขนาดนี้เลยเหรอมันมีมันมีโชคตะกี้ก็เดินเดินผ่านพี่คนคนหนึ่ง
เออ เออ ค่ะเนาะคนที่เขามาไหว้ศรัทธาที่นี่เนาะ เขาก็บอก เออ เนาะ เขามีโชค เนาะ
ก็เลย รู้สึก เออเป็นวัดที่อาจจะไม่ได้ ไม่ได้สวยเหมือนกับวัดหลายๆวัดที่อยู่ในอยุธยา
ค่ะ อืม อืม
แต่เป็นวัดที่ มีประวัติมีสตอรี่
อืม
แล้วก็มีพลังบวกเพิ่มขึ้นถ้าคุณจะมา
ค่ะ ใช่
มันไม่ได้มาแค่เอ้ยมาเจอความอาถรรพ์
มัน เราไม่ใช่น่ากลัวเหมือนอย่างที่เราเคยรับทราบกันมาแล้ว ทุกวันนี้อืมๆค่ะก็เย็นแล้ว
ใช่ใช่อันนี้จุมาตอนตอนเย็นแล้วเนาะเรามาตอนเย็นแล้ว
อืม ก็ยังมีคนมาทยอยกันมา
ก็ยังยัง
อืมเรื่อย
ยังรู้สึกถึงความ เป็นพลังบวกของของปู่ที่นี่
ๆอืม ค่ะ
สำหรับคนที่จะมาวัดกระชายเนี่ย ถ้ามาหาความเรียกอะไรอะมาหาความอาถรรพ์
อืม
มาหาความลึกลับ อาจจะไม่ได้ในช่วงนี้ แต่มาหาโชคลาภอาจจะได้ในช่วงนี้อืม
อาจจะได้อืม <chuckles>
อันนี้สำหรับจุนะสำหรับจุที่จุเข้ามาสัมผัสตรงนี้
เออเออ ค่ะ
แล้วก็ฝากกับทุกๆคนที่มีภาวะจิตที่แบบจิตตกอะไรพวกนี้นะก็
อืม อืม
ลองดูวัดกระชายแห่งนี้ ซึ่งมันเป็นจุดรวมของพลังลบมาโดยตลอด วันนี้มันเป็นพลังบวกแล้ว
อืม ค่ะ
จุก็อยากจะให้กำลังใจกับคนที่
อืม
จิตที่ซึมเศร้าลงไป หรือว่าจิตที่ตกลงไป
อืม ค่ะ
มันแค่เป็นช่วงนี้เดี๋ยวคุณก็จะดีขึ้น เดี๋ยวมันก็จะมีพลังบวกกลับมาคุณให้คุณลุกขึ้นสู้ได้
อืม อืม
ก็สำหรับ อี พี นี้
ค่ะ
ก็ต้องขอลาไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับแล้ว
เนาะ เดินทางต่ออ่ะค่ะ
ค่ะ พบกันใน อี พี หน้าสำหรับวัด วัดที่น่าสนใจอีกหลายๆวัดนะคะแล้วก็สถานที่ที่น่าสนใจอีกหลายสถานที่ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพบกันใน อีพี
ค่ะ
หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ